เที่ยวเฮฮากับภาษาไทย
ตอน ข้อควรทราบ เครื่องหมายวรรคตอน ตอนที่ 2
สวัสดีครับเด็กๆ พบกับครูก๊อตอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการเที่ยวเฮฮากับภาษาไทยจำได้ไหมครับว่าในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครูสอนเรื่องอะไรนักเรียนไป ไหนลองคิดดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องแล้วครับก็คือเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนั่นเองนะครับในครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนไปทั้งหมด4เครื่องหมายด้วยกันใช่ไหมครับ เครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายมหัพภาคนะครับเครื่องหมายที่2นะครับก็คือเครื่องหมายจุลภาคนะครับเครื่องหมายที่3นะครับก็คือเครื่องหมายอัฒภาคและเครื่องหมายสุดท้ายที่เราได้เรียนไปก็คือเครื่องหมายบุพสัญญานั่นเอง ในวันนี้เราจะได้เรียนเครื่องหมายวรรคตอนอีกหลายชนิดเลยครับอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องหมายวรรคตอนในวันนี้จะมีเครื่องหมายอะไรบ้าง ไปเริ่มกันเลยครับ เครื่องหมายแรกที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับครูจะยังไม่บอกนะครับว่าเครื่องหมายนี้มีชื่อเรียกว่าอะไร แต่ให้นักเรียนดูก่อนเลยครับนี่เลยครับก็คือเครื่องหมายที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เครื่องหมายที่จะเรียนในวันนี้นะครับชื่อเครื่องหมายว่าอัญประกาศนั่นเองครับ ลองดูแล้วนะครับลักษณะหน้าตาของมันเนี่ยคล้ายๆกับเครื่องหมายชนิดหนึ่งครับเด็กๆก็คือเครื่องหมายอะไรครับ คือเครื่องหมายบุพสัญญานั่นเองครับเด็กๆแต่ว่าจะมีอยู่ทั้งหมด2ฝั่งนะครับมีข้างหน้าและมีข้างหลังนะครับซึ่งข้างหน้าตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าอัญประกาศเปิดนะครับส่วนข้างหลังนะครับเราจะเรียกว่าอัญประกาศปิดนั่นเองครับ หลักการใช้เครื่องหมายอัญประกาศที่เด็กๆควรรู้มีอยู่ทั้งหมด2ประการด้วยกัน ประการแรกใช้เพื่อบอกว่าคำหรือข้อความนั้นเป็นคำพูดหรือว่าเป็นสิ่งที่นึกคิดนั่นเองครับ อย่างเช่นประโยคนี้นะครับเขาบอกว่า แม่บอกฉันว่าเด็กดีต้องตั้งใจเรียนเด็กๆลองสังเกตดูนะครับว่ามีเครื่องหมายอัญประกาศครอบคำว่า เด็กดีต้องตั้งใจเรียน เวลาเราจะอ่านแบบเต็มๆนะครับ เราจะต้องอ่านว่า แม่บอกฉันว่าอัญประกาศเปิด เด็กดีต้องตั้งใจเรียนอัญประกาศปิด ประการที่2นะครับการใช้เครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยเราใช้ในการเน้น ย้ำข้อความนะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะครับเด็กๆลองสังเกตดูซิว่าเครื่องหมายอัญประกาศอยู่ตรงจุดไหนของประโยคนี้ ได้แล้วใช่ไหมครับ คำคำนั้นก็คือ ความขยันหมั่นเพียรนั่นเองครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเรียนเรื่องเครื่องหมายอัญประกาศ มีหลักการใช้อยู่ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือใช้เพื่อที่จะเป็นเครื่องหมายคำพูด หรือว่าบ่งบอกว่าคำคำนั้นเป็นความคิดนะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับใช้เพื่อที่จะเน้นย้ำข้อความที่เราเห็นว่าคำนั้นเป็นคำที่สำคัญนั่นเองครับ เครื่องหมายต่อไปนะครับ อ่านว่าเครื่องหมายณขลิขิต อ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านว่าเครื่องหมายณขลิขิต หรือเด็กๆมักจะคุ้นชินกันกับคำว่า วงเล็บนั่นเองครับณขลิขิตนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างหน้า เราจะเรียกว่าวงเล็บเปิด ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างหลัง เราจะเรียกว่าวงเล็บปิดนั่นเองครับ หลักการในการใช้เครื่องหมายณขลิขิตนะครับ ประการแรกเลยก็คือใช้ในการขยายข้อความ หรือว่าเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ โดยจะต้องใส่วงเล็บไว้ข้างหลังข้อความหรือคำคำนั้นครับ ทีนี้เด็กๆลองสังเกตข้อความที่ปรากฏอยู่ข้างบนนี้นะครับ มนุษย์ได้สร้างโลภะ วงเล็บเปิด ความโลภ วงเล็บปิด โทสะ วงเล็บเปิด ความโกรธ วงเล็บปิด และ โมหะ วงเล็บเปิด ความหลงผิด วงเล็บปิด ให้เกิดขึ้นในใจของตนเอง ตัวอย่างที่ 2 ใช้ในการขยายความให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น เจ้าพระยาพระคลัง วงเล็บเปิด หน วงเล็บปิด เรามาดูการใช้วงเล็บหรือนักขลิขิตในอีกกรณีหนึ่งดีกว่าครับ ถ้านักเรียนลองสังเกตดูนะครับ เราจะมีการกันตัวอักษรหรือตัวเลขนะครับที่เป็นหัวข้อย่อยนะครับ ซึ่งการกันเนี่ยเราอาจจะใช้ วงเล็บเปิด วงเล็บปิด หรืออาจจะใช้เพียงแค่วงเล็บปิดเพียงอย่างเดียวก็ได้ครับ ในบางครั้งเราอาจจะเจอเครื่องหมายวงเล็บ หรือเครื่องหมายนักขลิขิตในวิชาคณิตศาสตร์ก็ได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับเราจะต้องคิดเลขนะครับในวงเล็บเสียก่อนนะครับ ดังนั้นเราก็จะนำเลข 10 มาบวกกับเลข 2 ได้เท่าไหร่ครับเด็กๆ ก็จะได้เป็น 12 ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาคิดนอกวงเล็บนะครับ ก็คือเอามาลบกับเท่าไหร่ครับ ลบกับ 3 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือเลข 9 นั่นเองครับ เด็กๆ เก่งมากเลยครับ เครื่องหมายต่อไปนะครับเรามาดูหน้าตากันเลย เอ๊ะเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกคือเครื่องหมายไปยานน้อยนั่นเองครับเด็กๆเครื่องหมายไปยานน้อยนะครับเราจะใช้ในการย่อคำที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็เพื่อที่จะไม่ต้องเขียนคำคำนั้นยาวๆครับเด็กๆแล้วก็เราจะได้ประหยัดพื้นที่ในการเขียนด้วยครับ แต่เวลาอ่านคำเหล่านี้นะครับเด็กๆจะต้องอ่านเป็นคำเต็มเสมอเลยนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับเด็กๆคำแรกคือคำว่า กรุงเทพตามด้วยไปยานน้อย เวลาเราอ่านนะครับเราจะต้องอ่านแบบเต็มๆก็คือ กรุงเทพมหานคร คำต่อไปนะครับก็คือคำว่าเสด็จ ตามด้วยเครื่องหมายไปยานน้อย เราจะต้องอ่านเต็มๆว่าเสด็จพระราชดำเนินนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือคำว่าโปรดเกล้าแล้วตามด้วยเครื่องหมายไปยานน้อยเราจะอ่านเต็มๆว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับ และคำสุดท้ายนะครับก็คือคำว่าน้อมเกล้า ตามด้วยเครื่องหมายไปยานน้อย ถวายเราอ่านคำนี้เต็มๆนะครับว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย นอกจากนี้ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายครับที่มีการนำเครื่องหมายไปยานน้อยมาใช้นะครับซึ่งเด็กๆนะครับสามารถหาความรู้เพิ่มเติมนะครับจะได้เป็นเด็กที่เก่งนั่นเองครับ เครื่องหมายต่อไปครับเด็กๆอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องหมายที่เราจะเรียนคือเครื่องหมายอะไรเราไปดูกันเลย เห็นไหมครับเด็กๆเครื่องหมายนี้นะครับมีเครื่องหมายไปยานน้อยอยู่ข้างหน้าและอยู่ข้างหลังและมีลอลิงวางอยู่ตรงกลางด้วย เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าไปยานใหญ่นั่นเองครับเด็กๆเครื่องหมายไปยานใหญ่นะครับเราจะใช้ในการละข้อความที่มีหลายอย่างนั่นเองครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับเด็กๆกรณีแรกนะครับไปยานใหญ่อยู่ตรงกลางเราจะอ่านว่าละถึงดังตัวอย่างต่อไปนี้เลยครับ กรณีที่2ไปยานใหญ่ไว้ข้างหลังข้อความ เราจะอ่านว่าละหรือและอื่นๆก็ได้ครับ และเครื่องหมายต่อไปนะครับเป็นเครื่องหมายที่เด็กๆน่าจะเคยเห็นแล้วก็คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับก็คือเครื่องหมายอะไรครับลองดูกัน เครื่องหมายไม้ยมกนั่นเองครับเด็กๆหรือเราอาจจะเรียกว่ายมกเฉยๆก็ได้นะครับ ไม้ยมกนะครับเราจะเขียนข้างหลังคำ ข้อความหรือประโยคก็ได้ครับเด็กๆซึ่งไม้ยมกนะครับเราจะเขียนไว้ข้างหลังคำหรือข้อความนะครับที่เราต้องการที่จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับเด็กๆตัวอย่างแรกนะครับก็คือคำว่าเด็กๆเห็นไหมครับเด็กๆเราจะมีคำว่าเด็กแล้วตามด้วยไม้ยมกเราจะอ่านคำนี้เต็มๆว่าเด็กๆตัวอย่างต่อมานะครับคือคำว่าสวยแล้วตามด้วยเครื่องหมายไม้ยมกเราจะอ่านคำนี้นะครับว่าสวยๆตัวอย่างต่อไปก็คือคำว่าน่ารักแล้วตามด้วยเครื่องหมายไม้ยมกเราจะอ่านคำนี้ว่า น่ารักน่ารักนะครับเด็กๆคำต่อไปนะครับก็คือคำว่าวันหนึ่งแล้วตามด้วยเครื่องหมายไม้ยมกเราจะอ่านคำนี้ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนั่นเองครับคำต่อไปนะครับก็คือคำว่าทีละคนตามด้วยเครื่องหมายไม้ยมกเราจะอ่านคำนี้ว่าทีละคนทีละคนครับเด็กๆการอ่านไม้ยมกมีหลายแบบนะครับเด็กๆบางครั้งอาจจะมีการซ้ำ1พยางค์2พยางค์หรือ3พยางค์ขอให้เด็กๆฝึกฝนนะครับเราจะได้เป็นเด็กที่อ่านคล่องและถูกต้องนั่นเองครับ อีกเครื่องหมายนะครับเด็กๆที่เราจะเรียนกันในวันนี้เอาลองไปดูกันเลย เห็นไหมครับเด็กๆคือเครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายที่เด็กๆเห็นนะครับไม่ใช่เครื่องหมายลบนะครับแต่เราเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายยัตติพังนั่นเองครับ หลักการใช้ยติพังนะครับเด็กๆก็มีวิธีการใช้ที่หลากหลายเลยแต่วันนี้นะครับครูก็ได้เลือกมาให้เด็กๆอยู่ทั้งหมด2อย่างด้วยกันนะครับซึ่ง2อย่างนี้เป็นประการที่สำคัญมากๆเลยครับประการแรกนะครับเราใช้ยติพังเนี่ยในการขั้นคำอ่านนั่นเองครับเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับเด็กๆ กรณีที่2อ่านว่าถึงดังตัวอย่างต่อไปนี้ โอ้โหวันนี้เราก็เรียนกันไปเยอะซะเหลือเกินนะครับเด็กๆเรียนไปทั้งหมด6อย่างด้วยกันนะครับก่อนที่จะลากันไปนะครับครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้ลองทบทวนนะครับเกี่ยวกับเครื่องหมายที่เราได้เรียนไปทั้งหมดนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นให้เด็กๆตรงนี้นะครับเป็นเครื่องหมายแล้วเด็กๆลองจับคู่ดูนะครับว่าเครื่องหมายนี้เนี่ย มีคำอ่านว่าอย่างไรนะครับ เด็กๆครับเครื่องหมายแรกมีชื่อเรียกว่าอะไรครับ มีชื่อเรียกว่าอัญประกาศนั่นเองครับเด็กๆต่อไปเครื่องหมายที่2ครับ คือเครื่องหมายวงเล็บหรือนักขาลิขิตนั่นเองครับ เครื่องหมายที่3คือ เครื่องหมาย ไปยานน้อยครับเด็กๆเก่งมากเลยครับ ต่อไปครับเครื่องหมายที่4ครับคือเครื่องหมาย ไปยานใหญ่ครับเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยครับ ต่อไปครับ คือเครื่องหมาย อะไรครับเด็กๆคือเครื่องหมาย ไม้ยมกครับ แล้วก็สุดท้ายไม่น่ายากนะครับ ก็คือเครื่องหมายยัตติพังนั่นเอง เครื่องหมายต่างๆนะครับ ที่เด็กๆได้เรียนไปในวันนี้นะครับ ล้วนเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กๆสามารถจำได้แล้วนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง อยากจะให้เด็กๆทุกคนนะครับ ฝึกฝนการใช้เครื่องหมายวรรคตอน จะได้เก่งๆ และนำไปใช้ได้อย่างดีที่สุดเลยครับ เด็กๆ วันนี้นะครับเราก็ต้องกลับไปพักผ่อนกันแล้วนะครับ เด็กๆ ไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย